สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คาบเรียนวิชาภาษาไทย เราจะมาทำแบบฝึกหัดในสมุดกันนะคะ จะเขียนการสะกดคำระหว่างแม่กง ผสมกับสระเอ สระแอ สระโอ และสระอ งานเด็กๆเขียนลงไปในสมุดนะคะ ตัวอย่างคำที่เราจะนำมาเขียนสะกดคำ10 คำค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูมาตราตัวสะกดกันก่อนนะคะ มาตราตัวสะกดมี 8 มาตรา แม่กด มีดอเด็กสะกด แม่กก มีกอไก่สะกด แม่กง มีงองูสะกด แม่เกย มียอยักษ์สะกด แม่กล มีนอหนูสะกด แม่กม มีมอม้าสะกด แม่กบ มีบอใบไม้สะกด แม่เกิว มีวอแหวนสะกด ต่อไปมาดูการเขียนสะกดคำกันค่ะ การเขียนสะกดคำ คำแรกเลยคำว่าแกง กอแองอแกง เราอ่านแบบไหน เราจะเขียนสะกดคำตามนั้นนะคะคำว่ากอคำแรกเลย พยัญชนะต้นคือตัวกอไก่นำออ่างมาเขียนเพิ่มค่ะ แอ คือสระแอ ตรงนี้ เอาออ่างมาเป็นเพื่อนนะคะ ด้านหลังคือตัวสะกด งองูสะกดตามด้วยตัวออ่าง ส่วนคำด้านหลัง เขียนให้เหมือนกับคำข้างหน้าตรงนี้เลยนะคะ อ่านสะกดคำได้ว่า กอ แอ งอ แกง อ่านว่า แกง เด็กๆอ่านยังไงจะเขียนอย่างนั้นนะคะ กอ แอ งอ แกง คำต่อไป ลอ โอ งอ โลง เขียนสะกดคำคือ ลอ โอ งอ โลง อ่านว่า โลง ลอลิงตัวนี้คือพยัญชนะต้นของเรา เขียนเพิ่มมาคือออ่างนะคะ ต่อไปสระโอ คุณครูนำมาเขียนแล้วก็เติมออ่างเป็นเพื่อนค่ะ เขียนสะกดคำต้องมีออ่างเสมอ ตัวสะกดอยู่ข้างหลังนะคะ ตัวสะกดตามด้วยออ่าง เขียนเป็นเพื่อนเลย ส่วนคำข้างหลังตรงนี้ เขียนให้เหมือนกับคำข้างหน้า เอาเหมือนแบบนี้เลย อ่านสะกดคำได้ว่า ลอ โอ งอ ลง อ่านว่า ลง ต่อไปคำว่าปอง พยัญชนะต้นคือตัวปอปา ตามด้วยสระอ ตามด้วยงองูสะกด อ่านสะกดคำได้ว่า ปอ อ งอ ปอง อ่านว่า ปอง เด็กๆอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมออ่างค่ะ เขียนสะกดคำต้องมีออ่างมาเพิ่มเสมอ คำต่อไปคำว่าเหง หอ เอ งอ เหง พยัญชนะต้นคือตัวหอหีบ ตามด้วยสระเอ และมีงองูสะกด อ่านสะกดคำได้ว่า หอ เอ งอ เหง อ่านว่า เหง ต่อไปคำว่าเลง ลอ เอ งอ เลง อ่านว่า เลง พยัญชนะต้นของเราคือ ลอลิง แล้วก็สระเอ ตามด้วยงองูสะกดค่ะ ต่อไปคำว่าโขง ขอ โอ งอ โขง อ่านว่าโขง พยัญชนะต้น คุณครูแยกออกมาคือตัวขอไข่ แล้วก็สระโอ ตามด้วยงองูสะกด อย่าลืมนะคะ เหมือนเดิม ออ่างตามหลังมาเสมอเมื่อเขียนสะกดคำ คำต่อไปคำว่าแหง หอ แอ งอ แหง อ่านว่าแหง หอหีบคุณครูเป็นพยัญชนะต้นแยกออกมา ตามด้วยสระแอ แล้วก็มีงองูสะกด อ่านสะกดคำได้ว่า หอ แอ งอ แหง อ่านว่า แหง ต่อไปคำว่าแบง บอ แอ งอ แบง อ่านว่าแบง คุณครูแยกเหมือนเดิมค่ะ เอาพยัญชนะต้นออกมาก่อน ตามด้วยสระแอ แล้วมีงองูสะกดค่ะ อ่านสะกดคำได้ว่า บอ แอ งอ แบง อ่านว่า แบง คำว่าของ ขอ อ งอ ของ พยัญชนะต้นคือตัวขอไข่ ตามด้วยสระอ แล้วก็มีงองูสะกด อ่านสะกดคำได้ว่า ขอ อ งอ ของ อ่านว่า ของ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านคำที่เราเขียนสะกดคำกันไปนะคะ ทบทวนทั้งหมด 10 คำ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ อ่านเป็นคำแบบไม่ต้องสะกดคำนะคะ อ่านเป็นคำเลย แกง แกง โลง โลง ปอง ปอง เหง เหง เลง เลง โขง โขง แผง แผง แบง แบง ของ ของ แปง แปง สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้ หมดคาบเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคาบเรียนต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะเด็กๆ